สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับกับวันนี้ครับนัทก็มีรถเข้าใหม่นะครับมานำเสนอลูกค้าครับเริ่มต้นจากตัวแรกนะครับวันนี้จะนำเสนอทีละตัวนะครับก็จะมี สี่ห้า ดี ไอ สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับก็จะไล่ๆไปนะครับก็จะรีวิวนะครับการทำงานนะครับลองดันดินนะครับแล้วก็ลองไถให้ดูนะครับอาจจะไม่ได้ลองเยอะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้งครับฝุ่นมันเยอะนะครับอ่ะมาดูสภาพรถกันเลยครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับตัวท็อปตัวสุดท้ายของ สี่สิบห้า แรงนะครับเป็นคอดำแล้วก็จะเป็น สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special เป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นเป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับตัวนี้นะครับรถมีเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนจดทะเบียนปี ห้าสาม นะครับราคาราคาของตัวนี้นะครับอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทมีเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับลูกค้าก็ต้องไปโอนเองนะครับตรงนี้นะครับตัวนี้นะครับได้อุปกรณ์นะครับมีใบมีดดินหน้านะครับใบมีดดินใหม่นะครับ ยางหน้าใหม่นะครับ ยางหลังเต็มนะครับยางหลังก็อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ล้อกระทะสวยครับไม่แตกนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับอยู่ที่ สองพันสามร้อย สองพันสองร้อยสามสิบห้า ชั่วโมงครับ สองพันสองร้อยสามสิบห้า ชั่วโมงนะครับรถเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านี้ครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ Direct Injection ครับ โฟร์ Wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับรถเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะนิ่มครับระบบเกียร์เป็นแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังครับ ด้านท้ายนะครับเราเกาะเป็นผานหกนะครับผานหกให้นะครับผานหกบัวสิบเอ็ดนะครับ ทะเบียนนี้ครับตคสองเก้าเก้าแปดนะครับสกลนครนะครับ ท้ายสวยเต็มนะครับ แขนหลังใหม่นะครับทั้งสามตัวนะครับปรับตั้งได้นะครับไฟท้ายใหม่นะครับมาดูทางด้านซ้ายครับ นะครับตัวนี้เก็บงานเก็บสภาพให้พร้อมใช้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามหรือโทรสั่งจองได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับอีกหนึ่งเบอร์นะครับถ้าโทรไม่ติดนะครับศูนย์ หก สามครับสาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับอของเราขายเฉพาะเงินสดนะครับและก็ลูกค้าธกสเท่านั้นนะครับ มาดูระบบการทำงานนะครับ อาจจะไม่ดันเยอะนะครับเพราะว่าฝุ่นมันมันขึ้นนะครับให้ดูระบบการทำงานคร่าวๆพอนะครับ อ้าว เมื่อกี้เหยียบคลัตช์ไม่สุดนะครับ เครื่องดีเลยครับ เกียร์หน้าครับ ใบมีดเร็วนะครับ หางครับ อันนี้ผมจะฝากไว้ที่สี่โลนะครับ ไถสี่โลเลย อันนี้เป็น four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เครื่องยนต์เป็น Direct Injection นะครับสี่สูบนะครับพวงมาลัยแบบ power นะครับพวงมาลัยเบานะครับ หางไม่ได้ตั้งนะครับ ใบมีดเดินดินใหม่นะครับ ตัวนี้ดันสบายครับ เดี๋ยวด้านดูโฟวินนะครับ ดูระบบโฟวินนะครับ นะครับโฟวินปกตินะครับ หลงเข้าเกียร์ที่มือ สองแสนหกหมื่นห้าพันบาทครับตัวนี้นะครับ คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ เป็นตัว special นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับแผ่นหลังคาสวยนะครับ ไม่แตกนะครับพวงมาลัยเบานะครับควงมือเดียวได้สบายนะครับ นะครับ ระบบยกปกตินะครับ ปั๊มดี ตัวนี้นะครับ เราจะแถมหน้ากากซิ่งให้หนึ่งใบนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราเราแถมหน้ากากซิ่งให้นะครับ เพราะท่อใส่เป็นท่อลั่นทุ่งให้แล้วนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพันนะครับ มีเล่มพร้อมนะครับ รถจดปีห้าสามนะครับ ดูน้ำหม้อน้ำนะครับ นะครับ น้ำไม่ดันนะครับ น้ำวนปกตินะครับ ทีนี้มาดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องไม่ไอนะครับ นะครับ มาดูคันหน้านะครับมาดูลูกหมากนะครับลูกหมากเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ นะครับลูกหมากใหม่นะครับ แน่นนะครับลูกปืนล้อแน่นนะครับ แน่นนะครับ หามาดูเพลาปั่นท้าย พี ที โอ นะครับ นะครับสุดท้ายหมุนปกตินะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ เครื่องยนต์ Direct นะครับสี่สิบห้าแรงม้า โฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อครับยางดีทั้งสี่เส้นเลยนะครับตัวนี้ราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนัดจัดส่งให้สามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับก็ขายเงินสดและก็ลูกค้าธกสเท่านั้นนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามด้วยครับเดี๋ยวจะรีวิว คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ต่อครับขอบคุณครับ